หลดหลดลังเออ
ถ่ายอยู่ถ่ายในสองนาที
เออกะเด้กับมาบวกแล้วก็
มาพี่น้องกินแกงหน่อไม้
เออนั่นแหละได้เก้านาที
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
น้ำเย็นได้อยู่กระติกเด้อ
เอามายังบ่เข้านะบ่นะบ่อยาก
สบายดี สบายดีได้ไหมเฮ็ดได้ไหมหมูเห็ดก็ต้องเห็ดตามพี่น้อง
เมฆเมฆ เมฆสบายดีบักล่ะ
ลูกเขากำลังเอิ้นไก่เอิ้นหมาเดี๋ยวนี้
ฮ้อนฮ้อนฉันเว้าบางใดนี่
อืมก็ลูกโตบริเป็นอย่างลูกโตปกติ
ใจ ใจ
มันก็เอิ้นได้แล้วเนาะ
บ่อยากดุแล้วลูกเฮา แต่ก่อนน่ะดุดีๆเดี๋ยวนี้เนาะ
ฮ้อนฮ้อน
พยายามเด้อโทรศัพท์ เอาเนี่ย
เป่าเป่าฮ้อนฮ้อนอืม
จานน้อยอืม
อืมหน่อไม้มันใหม่ เอื้อยค่อยคอเดี๋ยวอีกสอง อีกสองวันจะเอาไปให้เรากินเลยค่ะ ไปแฉเงยจนเราเราอัน เรากินเจ เก็บผักเก็บหมี่ไปให้เราเลย อืมอยากอะไรมัน
อันนี้นี่ อืม
แบบเนาะมันใหม่เนาะ
อืม
มันมิ่นเห็ดในกระแซบเนาะ
อืม
มันนั่นกระแซบแซบนะอุ่นเนาะ
ใส่น้ำลายที่แทบบ่ตักเอาแต่ตน
ไปสวดน้ำแล้วค่อยว่า สายกินบ่แม่
เนาะ
มันตอนมัน
อามินบ่มาแล้วเราได้เห็นเรียกนะ
เริ่มไม่เท่าน้อยเอา เอาอะไรเวียกเนาะ ว่า อ้ำ ฮ้อนฮ้อนยิบเอา ยิบเออ ชื่อเจ้าของ อืม
เผ็ดเอาลูก
เห็ดบวกทางอื่นน่ะออกแซวๆทางชุมเฮายังบ่ออก
มันจะกินบ่เข้า กินเลยเว้ยกินเลยอุ่นเลย ได้แล้ว
ทำยังไงเขาไม่เท่าให้
มันกินคำใหญ่เลย
บอกว่าเรากินคำใหญ่แห้งบ่
เนาะ
แกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง
พูดธรรมชาติแหละอ้น มันโคนขนมันออก
มันจะตักกันเลยเกะกะ
ห้างไปทางวัน ห้างน้ำฟ้าขายส่งราคา โรงงานขายที่จังให้กูบัดนี้
กูให้เงินหลายเลย
ขายส่งราคาโรงงานไปยังเด้บัดนี้เนาะสูเนาะ
หอนเด้อ
อืม
อืม ห่อนเนาะ
กิบฮอดแล้วเด้อเออซื้อกิบน้ำเขาแม่นแล้วเนาะโอ้จำปีบาฮะหลายๆเด้ออ้นนี่เด้ห้าสิบพันกีบเลยสิบเจ็ดอันพอ
อืม
พอซื้อเนาะเอามาหนีบเนาะ
อืม
สั่งเลยฮะห้าสิบพัน
โอ้ไปนั่งพุ่นอ้น
ฮะ
มึงไปนั่งพุ่นนั่งบ่บังหมู่
อืม ฮอดนี่แม่
อืม ถ้ามึงนั่งอยู่นี่กูก็สิบ่เย็นหั่นนะ เออ กูนั่งนี่มึงก็ยังเย็นอยู่
อืมเย็นเย็นแม่นแหละ
อืม
เอาเมฆเอาเมฆเอ้ย เอาเมฆเอาเมฆเอ้ย กินซุ่มเนี่ยแซ่บพี่น้องไม่ต้องกินข้าว
หลายคน
เนาะหลายคนกิน ต้องช่องไปชื่อ
อืม
เอาเพให้พวกเจ้า มากินนำกันก่อนเด้อ มักซาลีอยู่ตลาดเขาเจ้าอันนี้มันทันชื่อบ่เนาะ
เฮ็ดหยังล่ะ
ซื้อมากินกันเล่นเนี่ยนะพนังเว้าพื้นกินกันแล้วก็เฮ็ดในหมกหมู่อันบ่เฮ็ดนะไอ้ตะเวนแล้วเนาะ
คิดในตะเวนอีก
อืมนั่งเสร็จแล้วเว้าพื้นเว้าแผนกัน
เราจะทันเลย ที่หัวเจ้าของ
แล้วแต่ท่านสะดวก
อยากนะ อ้ำเออ อยาก คนบักละหล่อ โอ้ บักตาฮิปเลย
คอยไปคุยกับแม่ค้าตลาดมา
อืม
ลูกคอยนักกว่าลูกเจ้าอีกเขา
ห่าน
บ่อยู่ซื่อๆเลยลูกคอย
มีบ่อ้น
อืม
สมัยนี้มันแปลกไปเนาะ
จงค้างไว้ในห้อง
เอาเอาคือว่าครั้งมันไวบัดนี้
ค้างแล้วมันออกมามัน แหลนตำอันนั้นอันนี้อะไรวะ ไปโรงเรียนกับโรงเรียนบ่หับ
ตีลูกเขาบอก ไม่เมื่อแล้วเนาะทำได้เนาะ
เขายันเป็นโทษในครูค่ะ
เออ
เขาเรียกเขาเบิ่งบ่รอดไปทางเขา
เขาเบิ่งบ่หลอนเนาะ
อืม
มันซ้ำได้แล้วลูกกับเจ้าฮะ
แปดปี
ป้ามันใหญ่เลยจังพอแล้วเนาะ
อืม
ใหญ่เลยแป๊บแปดปีก็จะเป็น ผู้บ่าวละ
สมัครบอลนะ
อืม ของบอล
อืมบักบอลแปดปีไหมน่ะ
ทำหมักบอลเนาะ ผมเนี่ยเขาบอกเอาเลยบอลเดียวนี่ฮะ
อืม
อามันได้จะเรียนหนังสือสั้นๆ
บ่เรียนแล้วเป็นแบบนั้นแล้ว
บริเรียนแล้วจนเว้าเป็นไป จนเว้า หู
ทองทอง ทอง
หูก็ขีดไปเหี่ยวเองเลย
พูดตีขี้เหนียวเอง ก็ลูกก็เจ้า อายุหลายเลยเนาะ
หูอยู่
ทอง ขอโทษขออภัยพี่น้อง
โทรดิ
ออกมาสดตู้แล้ว
โทรบ่ฮับ
บ่หับสายนะ เล่นเล่นโทรศัพท์นี่มดมือเขาบ่นอีกรอบหนึ่งเด้อบ่นไปแล้วบ้านเนี่ย
บน อ่ะบนจ้ะ
บ้านเนี่ยคอยเข้าสวรรค์เนาะมัน มันนั่งอยู่ในห้างน่ะเสียบแบตซัดเล่นเลยจักมือใดมันสิอันนั้นแบตมันระเบิดตุ่มแต่มันเมื่อคืนนี่จนเที่ยงคืนนั่ง
ระเบิด
อืม
เฮซะทองเลยป่ะ
ข่อยก็เที่ยงคืนแต่ข่อยนอนคืนนะ
อ๋อเที่ยงคืนเขาก็บ่ได้เสียบไว้โทรศัพท์เพิ่นพัด อันนี้เสียบไว้เลยได้ มันเสื่อมในแบตมันเสื่อม
นอนเดึก คนอยู่
เลิกแล้วนะ
ก็จะยินด้วยสุเจ้านอนก็เดึกแล้ว
ต้องงามเด็กขาว ภาพ
มาอีกแล้วพอปักกันนะ
ภาพมา
อืม
มาครับเอาบัก เตอ เฮ็ดเวียกเหมือนกันกับบักเตอ
ว่าแล้วบ่
ไปแล้ว มันบ่มีรถเด้บักเตอ
อืม
มันเอารถมาส่งให้บักเตอ ถามเอามันได้มันบอก
เอาเขาจะขาวขี่ไปขี่มาบ่
มันขายอะไร
บอก
มันขายสองหมื่น รถนะ รถเตอร์สองหมื่นผู้ใดน่ะ
อืม
เอาเว็บไอได้ของมันได้ มันขายให้หมูมันหมูมันไปขายลูกปลาต่อ
มันคือขายบ่
มันจะสั่งเอาคันใหม่ มันจะซื้อคันใหม่ จะเอาแบบใหม่ หาเงินเพิ่มอีกก่อนมันว่ะ
แม่ได้ตรวจให้เขาเดียว
แม่บ่มีเงินช่วงนี้ ช่วงแม่เฒ่าให้เงินกันยังบ่ได้ เอากับข่อยมีอะช่วงนี้ เราคนเฮามันก็มี มีบ้างแล้วเนาะบ่มันจะขึ้นเมื่อเมื่อ โอนเลยก็มีขึ้นมีลงแหละคนเฮานะจังซี่ซะ ใครสิมีไปตลอดบ่ บาทมีบาทบ่นะ บ่เอาโจ้ก็ได้เบิ่งซะเอา
อ่ามัน
ทำไมทานหมอนำได้ที่สองหนอ
อืม
แล้วไง
มันจังพอเนาะ
ใครยังบ่ร้ายปานนี้
ออกลายได้ของเรากันเนาะ ออกดีคักได้ของเราอ่ะ ขนาดเราบ่ได้โพสต์เนาะเนาะ
หวานหวานเนาะ
อืม
มันออกมันอยู่ห่มแน่เลยฝนตกห้ำแน่เลย
มันห่มแล้วมันมันออกดีเนาะ
มันละซุ้มบัดนี้
ไม่
ออกตลอดแรงตลอดคน
ไม่กันนะ เมืองหนาวได้ลองมาไม่
ขนาดบริใกล้น้ำเลยค่ะ มันจะผิด
มันหมักห่มด้วยหน่อไม้ด้วย
หนักห่ม
หมักห่ม ไม่ห่มมันละลายเนาะ
มาเลย ลูกเฮา ลูกเฮาแน่นอน
เห็นบ่
ไอ้ตู้นี่สิแม่นเลย อืมแล่นมาละ หันไปทางผม มาละพี่น้อง
แล้วไอ้น้องบ่ เอาน้องมา
เรียนมากินข้าวเนื้อ
มันอุ้มมาได้เนาะ
มาอะไร น่ะ
โดนแกงแซ่บๆมัน
ว่า อืมอ้าว <laughs> แล่นกาย
อืม
แกง
เอาเจ้าอุ่นเก้งเอาไว้บ่ล่ะ
ไม่ก็หวาน ให้แม่มึงเอาไปจะมากินข้าวบอล
เอาเขาเซ็งเลยอืมเขาเอียนั่นเขาห้องใหญ่ได้นั่นแหละ
เลยเขาแบ่งไว้อะ
เขาอันนั้นนั่นอันนั้นเขาเจ้าห้อง
มาเอามากิน
แกง
เขาอันนั้นเขาเซ็งขามหม้อ
แล้วแม่แบ่งให้
คนละมือ คนละมืออันนั้นกับบอลเลยแม่นแหละ มีเสียงแล้วแล้วบอล
ห้องน้อยก็เซ็งก่อน
อืมของเราเป็นกองเขาแบบเป็นขามหม้อเหมือน โอ้ยท้อง ไม่ได้ไปซื้อเองหรอก
ออโต้ออโต้มาดึงกันนะครับก่อนไข่
สักเครื่องก็บ่มีหรอก ออโต้ออโต้อืม
ดอกอันพี่ชมนะขอจ่ายให้ก่อนเลยเด้อ
แรงเมื่อเอาเข่าไปลูกไป
ขอโอนให้เราเลย
อืม เจ้าดอก
มันจะเอาให้ก่อนรถ
เออ
เป็นไง
เงิน ดอกน้อยนะ ร้อยหนึ่ง มาพี่แล้ว โทรหาคือบ่หับสาย มาพี่มาพี่มาพี่ก่อน มาพี่มาพี่ อืม
ทุกวันผีใช่ปะ
อืมมาพี่ก่อนบอก มา
เนาะ
มาก่อน
มันเทศใกล้ๆอยู่
กูจะเทศใกล้ๆมันจังมวน บ่กินบ่แกงหน่อไม้
มานั่งกินแกงทำไม
มานั่งพูดเลยไปนั่งพูดไปไปเอาบ่วงมา
เจ้าลืมกระเป๋าเงินเลย
เอออ่าเห็นบอกแล้วกูจัง
แม่
เป็นประสาทเลยมือขึ้นไว้กูเลยทอง
คุณไทย
เอาออกไม่ให้นะมือน้องค่ะ
กินข้าวอิ่มแล้วบ่ค่อย บ่ค่อยจะขักปานใดคันนอน้
เฮ
เฮาหิวข้าวมันแซ่บขนาดนั้น
แซ่บ
แซ่บบ่แกงมัน น้ำ
อืม
บ่ได้เนาะ นัว
ไม่ใส่แม่ค่ะเนาะ
ยึด
จำตาลนำมา
แม่นบ่ อืม
อย่าปะนี่
เติมตาลนำ
แม่นบ่
อันนี้
เขาแกงเขาบ่ใส่น้ำตาลน่ะ
ใส่ใส่นั่นนี่
น้ำตาลหน่อยหนึ่ง
บ่
เอาหวานหวานหน่อยหนึ่ง
เออ มันบ่อันนั้นแห้งเนาะ
ใส่น้ำตาลนำเปลืองไก่นัว
คนบ่นี่
อืมมันจะมาเปลืองผงนัวมันนะ
เฮ้ยนอน
อืม นั่นแหละ
ยึดสตั๊บ เอาทำไม เอาไปสู่
ถึงเวลาแล้วว่ะ
หยับออกเอ้ยนางฮะ เนี่ย
รับตา
โจมมาลงโลนบุกินดอก
บ่อยากเลยเดี๋ยวนี้ บ่อยากแล้ว
เอ้าเอ้า มาพี่ละน้องแล้วเออฮอดเวลาแล้วนะ
อืม
นั่นบ่
ฮอดแล้วนะ
อืมหอดก็หอดแหละ ไปถ่ายจากสามนาทีพุ่น
มันยังมันยังยาวเลยเนาะ
อืม โอเค